係啊，上次唔知整咩
แผ่นทองก็แพงนะอย่างนี้
照到
แพง
都照到。
บ่อยเลย ปิดทองเป่าเป็นร้อยร้อยแผ่นนะเขาเก่ง
但反而我手嗰粒唔
ครับ
แต่เขาก็ไม่เคยทำให้ใครด้วย ตายเร็ว
ครับมันเหนื่อยเราด้วยนะ
我好面啊，兩面。
嗯，
ไม่ใช่มันใช้ลมปราณเยอะ
我似嘅，不過可能咧脂肪而家
อ๋อ
หัวใจโต
多咗咧，就入
ครับ
咗去裏邊。喺肚皮嘅啫，其實。
咁但會唔會
หัวใจมันโต
冇，我又唔覺得佢會有移位，
ใช้อั้นลม
即係
不過係覺得佢入
คนทำเยอะๆก็จะแย่เอา
咗，因為可能
แย่
ครับ
即係多咗脂肪。
多咗脂肪遮住咗。
唔係頭錢咩？
ถ่ายรูปไปดูนะ
ถ่ายคลิปเลยครับพ่อ
对，我还有啊，我也有在这里，还有在这里，
อ่า มีที่แขนกับที่ท้องครับ
对，他知道了，
อาจิตา
他知道哦，他知道耶，
呢邊咩？唔係左邊咩嚟？
对呀，呢邊啊，呢邊同埋呢一度咯。
เออ